จบแต่โดยทำท่านๆย่อๆแล้วก็มีการแนะแนววิธีปฏิบัติให้พวกเราได้เข้าใจการปฏิบัติธรรมมันมีวิธีการต่างๆไม่เหมือนกันบางคนก็แนะนวไปอย่างหนึง่งบางคนก็แนะนวไปอย่างหนึง่งคือแนะนวตามอุดมการของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ดังนั้นคนใดรู้สิ่งใดก็จ้องเอาสิ่งนั้นมาสอนเรียกว่าศา,ศาสนาศาสนาแปลว่าคําสอนสาศาสนาคือตัวเหล่านี่แหละตัวทุกคนนั่นแหละเป็นตัวาศาสนาแล้วก็สอนก็สอนเข้าหูหูมันมีคนแล้วก็มีตา,าศาสนาจึงแป่ว่าคําสอนสอนให้เบิ้งเบิ้งให้เห็นหูให้ฟังฟังแล้วเนี่ยจำเอานำไปใช้นำไปปฏิบัติ คนสอนบไม่มาจิตสอนแล้วจิไปนิ่งนอนอยู่บ่ไรสอนเฉพาะอื่นบบได้สอนตัวเองกับโบมองเป็นว่าสอนคนอื่นนั้นสอนงานสอนตัวเองสอนยากเอรวมผิดนั่นคือจิว่ายกมาเป็นครูเป็นอาจารย์คือเขาโบได้เข้าใจเขาเข้าใจตั้งแต่ว่าไปสอนคนอื่นตัวเขาบบเคยสอนคือหลวงพ่อเคยเป็นอย่างไรเห็นคนอื่นทําผิดนี่ ส่วยจับมาว่าโลตัวเองทำผิดบ่าเคยว่าจ้กเถืน,นจริงๆต่ว่าข่วมผิดเป็นครูแต่อย่าทำผิดพวกเรามาปฏิบัติที่นี่มีวิธีทำจังหวะแล้วก็เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาพวามีการนิ่งการน,นั่งนิ่งนั้นเป็นอุปสรรควิธีที่หลอดคอนำมาใส่มือมันเป็นอุปสรรคแก้การปฏิบัติ แต่ว่าไม่ต้องนั่งนิ่งทำจังหวะมากๆคนใหม่นี่ต้องทำจังหวะมากๆทำซาซาทำนานๆใจพอดีมันรู้เล็กๆน้อยๆอย่างว่ารู้เรื่องรูปนามเนี่ยปัจจุบันต้องเดินจมกรมให้มากการเดินจมกรมนั่นก็ดีแต่ว่ามันสู้การทำจังหวะไม่ได้คนใหม่การทำจังหวะต้องทำซาซานิ่มๆหรือทำอ่อนๆถ้าทำแรง ทำไวๆไวมันกำหนดหมดมันสติเขาบน,นแห่งแรงแต่ว่าทำศรรทีลก่อนทำให้เป็นจังหวะเป็นจังหวะให้รู้สึกว่ามันหยุดมันนิ่งให้รู้สึกมันไหวไปไหวมาให้มันรู้สึกควมรู้สึกมันก็ให้เกิดปัญญามันก็ให้เกิดญาณขึ้นโดยตามธรมรมชาติอมันอันที่ความรู้สึกนั้นมันเป็นสิ่งที่ โบได้ก,กำหนดตัวเองเรื่องเป็นไปเพราะอาวิชชาเป็นไปเพราะขวไม่รู้ผวไม่รู้สึกตัวในปนวาน่าคือกับจักตัวหมู่มาเปรตไ้่ัวกววยนี่เหมือนบุรุษสึกแค่มันก็ไปเป็นมาเป็นกินเป็นนอนเป็นซื้อพันเป็นเหมือนกันแค่เหมือนบุรุษสึกในขณะที่มันทํามันพูดมันคิดเหมือนบุรุษสึกมันก็เหตุไปเอาเห็นอ,อยู่มาอยู่ในวัดพอ,อดีตัวนึงนี่็มันแล่นไปเลยทันที มันว่ามันก็่รู้สึกตัวมันแต่มันก็รู้รู้เหมือนวิ่งเหมือนแรงอ่านี้คนเราเป็นบุญนะารที่เป็นยังไงที่ว่าฝึกหัดดัดนิสัยฝึกหัดดัดแปลงแก้ไขตัวเองบันน่นผู้ใดยกย่องที่ใดที่ไปว่าที่นั้นโดเลยบบได้เบิ่งตัวเองการปฏิบัตินั่น,น,นจึงว่าพยายามฝึกหัดดัดนิสัยตัวเองฝืนนิสัยหลวงพ่อเคยว่ากลางวันโบต้องนอนกลางวันโบอนอนในแท่ง พยายามทำอยู่ตลอดเวลากลางคืนเท่นอนพอสมควรกันนอนถ้าบนนอนได้มันบนได้นบนได้พักผ่อนกลางวันบนนอนนอกจากโบทชอบคุยหลวงพ่อเคยไว้ฟังห้อยพรมุกไปปฏิบัติธรรมะพร้อมกันเป็นคนชอบพอกันพอได้ถึงเวลากระหมาอมแล้วมาคุยหลวงพ่อหาทางนี้บบอยากพูดบบอยากคุยเพราะตัวเองมาปฏิบัติธรรมะ ที่ไปเป็นคนชอบพูดชอบคุยมันโมได้เลยบม่ได้ทําหน้าที่ธุระของตัวเองที่ตัวเองไปชอบพูดชอบคุยแต่มันคิดไปคุณแล้วใจแล้วลเขาบ่เห็นในขณะที่เขาพูดเขาคุยกันอยู่ในอีกซึ่งับบัวได้เบ่งตัวเขาแล้วเป็นอ,อย่างไงในีมว่าความรู้นั้นมันจึงบวปรากฏเกิดขึ้นเพราะความไม่รู้มันมีอยู่แล้วเนี้ยเราความไม่รู้ตัวเราแต่มันรู้เพรคนว,ว่าอาวิชาแต่ว่าผมไม่รู้ อะเปลว่าไม่วิชาไปว่ารู้มันรู้ไปจางอื่น่มมันไม่ได้รู้ตัววิชาไปว่ารู้วิชาเนี่คือรอบตัวเขาจะปล่อยปะละเลยให้มันไปโลกคนอื่นให้มันรู้อยู่ที่ตัวของเขาเนี่เคลื่อนไหวมันรู้เมื่มอหลวงพ่อเนี่ไปลลละะแล้วสองสามเพื่อนเราก็บ่มผมว่าหลวงพ่อก็อยากพูดอยากคุยแล้วหลวงพ่อเอาไปย่างเดินมันตากแดดอยู่้างหนาตากแดดมนก็เดินอยู่คน อย่งางบลวงพอบอกคุณเป็นอาสาเนตใส,สเราต้องรู้จักคำนึงคำนวณอยู่เสมอการปฏิบัติธรรมะเราไปเข้าห้องน้ำห้องส้วมก็เป็นการปฏิบัติธรรมะมาสั่นเขาเนี่ก็เป็นการปฏิบัติธรรมะไปส่งน้ำก็เป็นการปฏิบัติให้ว่าทุกอย่างเป็นการปฏิบัติธรรมะเท่านั้นการปฏิบัติธรรมะจึงบุได้กำหนกดกฎเกณฑ์สถานที่ใดๆทั้งหมดถ้าหากเขารู้จักวิธีปฏิบัติจรงิงอันแนว บูฮู้จากวิธีนี่ก็รเป็นน่งอยนเสน่ยเฮ็ดอยู่ทั้งขจังหวะคิดไปใส่ร้อยอันพันยางบบรููสึกตัวรู้น้อยอะไรไปมันคิดอย่างไรรู้อันนั้นมันเป็นรู้เรื่องนึงแล้วได้หนึ่งอันเคลื่อนไหวอยู่นี่ให้มันรู้ในแท้เนี่ยมันคิดตามันหายใจมันนึกมันคิดให้มันรู้เท่าทันเหตุการณ์อันนั้นเนีพระพุทธเจ้าก็าจึงสอนทุกให้กำหนดรู้อันตัวทุกมีตัวเคลื่อนตัวไหวมันเป็นตัวทุก เ็นสอนให้รู้ทุกอันนี้เนี่ยสมุทัยต้องละมันโมระมันคิดไปอันตัวสมุทัยกับตัวคิดกับไม่อันเดียวกันนั่นแหละสมุทัยต้องละมักต้องเจริญหรือเจริญก็คือทำนั่นแหละิีรสทาให้แก้งเขาก็ลูมาเข้าลูมาเข้าสะสมเข้าทีเล็กทีน้อยมันก็จะแก้งรู้จักก้อนที่จะรู้จักต้องอาศัยปัญญาหรือญาณเกิดขึ้น มันมียานเกิดขึ้นตามลําดับตามขั้นตอนของมันนะที่หลวงพ่อทำบมเม่เสียไปจาเอาจากคําพูดคนนั้นคนนี้คนนี้เป็นพอรู้รู้เพราะจิว่าว่วกัคนอื่นว่าวคืออย่างที่หลวงพ่อว่านะคนอื่นนะั้นคนรู้อย่างนั้นก็เอาเรื่องนั้นมาสอนอย่าพอบรได้รู้อย่างนั้นรู้เพราะการกระทําเมื่อการกระทําของตัวเองนี้เราดูหลวงพ่อเป็แต่ว่าพวกเราถ้าหากปฏิบัติจริงๆจะต้องพยามทำจริงๆ ยังเป็นคนหลอกตัวเองคนมันชอบหลอกตัวเองบอกว่าเพิ่นว่าผมกันทุกคนหลอกตัวเองการปฏิบัติธรรมะต้องพยายามลดละมานะลดละทิฏฐิทิฏฐิไปข่มเห็นถ้าเห็นถูกต้องก็ดีถ้าเห็นผิดก็ผิดไปลด,ดหน่มานะมานะคือถือเนื้อถือตัวทิฏฐิไปข่มเห็นสัมมาทิฏฐิเห็นถูกต้องมิตราทิฏฐิเห็นผิดเพิ่งว่าแลครับ ทิศที่คนเดียวนี่เนีน่ยังบูรณผิดยังม่ถูกแต่ให้รู้จักให้รู้จักสิ่งที่ผิดมาแล้วต้องแก้ไขถ้าหากมาเราโบกแก้ไขผมของเขาแล้วแบบอยู่หั่นี้อยู่ในถ้ำแล้วพอเคยว่าถ้ำเนี่ยมันมืดมิดมานานแสนนานแล้วร้อยกับพันกันแล้วแต่ว่ามื่นปีแสนปีมันก็มืดอยู่ในถ้ำคนใดอยู่ถ้ำก็อยนสันแล้วโบม,มีแสงสว่างจักเกลือ วันนี้เฮารู้จักวิธีมีเทียนไขหรือมีไม่คิดไฟอยู่ในมือขอเรา,เาต่อยไม่คิดไฟนะเป็นแสงไฟขึ้มาจุดเทียนไขแล้วเฮาเด็กที่นนีเหมือนีดไฟมันสว่างขึ้นมาผมมืดเหมือนบริณี่จะาเฮาเนี่ยนี่เพราะไฟมันสืเฮาเอาไฟมาเบื้องหน้ามืดมันมาข้างหลังเอาไฟมาข้างหลังมืดมันมาข้างหน้าเอาไฟไปข้างซ้ายมืดมาข้างขวาเอาไฟมาข้างขวามืดมาข้างซ้ายมันผมมืดมันลมมันรอบตัวเขาอยู่อันนี้เสมอว่าเฮา ทิศมือเขารู้บางทีเป็นโบลูเขาเะยอยู่ในปุ๋โบลูอยู่วันนี้เขามีไม่คิดใสมีเตียงใค่ใต้เดียดออกมาเลยออกจากถ้ำมาอยู่นอกถ้ำเองเมื่อมาอยู่นอกถ้ำแล้วเดียวเขาไปในถ้ำก็เห็นถ้ำมันมืดถ้ัเขาม,มายู่นอกที่เราเขามองไปไกลๆมันเห็นมันสว่างมันเป็นอย่งอยงว่าให้รู้จกักไอ้แค่ธรรมะธรรมะโบเซเป็นตู้หนังสือโบเซเป็นพัดไต่ปิดดกหลวงพ่อเข้าใจกัน,ใน,ใน บมเมนวัดว่าอะไามาี้ยยังคือโตทุกคนนั่นแหละเป็นธรรมะทำดีเขาเอิ้นธรรมะทำซั่วเขาเอิ้นอาธรรมพูดดีเขาเอิ้นพูทธรรมะพูดซั่วเขาว่าเป็นอกุศลคิดดีเขาว่าคิดธรรมะคิดซั่วเขาว่าเป็นอนันตรียกรรมเจยงวาบาปบุญอันไหนซึ่งทุกอย่างใจพวกนี้มันคิดก่อนพอดีรู้จักโอมันผิดแล้วเนี่ยมันทำผิดแล้วเนยสมมุติเขาโกรธนะเฮ้ยโกรธแล้วเนี่ย เมื่อหน้าจี้เหตุในั่นที่บกโกฏต้องรักษาต้องพยาย,ยามพยายามให้ดูควมคิดเองความโกรธเนี่ยเป็นบอ่อเกิดของความผิดาหาดทั้งหมดเลยเรียกว่าความไม่รู้นั่นเนี่ยเป็นผมผิดขาดทั้งหมดเปนเอิ้นโมหะอาตาธรรมะบ้านผมบ้านหลวงปอเลวะหลงหลงลืมคันลืมแล้วมันจะมีบ่หลงอย่างเขาอย่างเขาเขามาปฏิบัติธรรมะกำลังทิมือขึ้นค่วมมือลง อยงซ้ไย้เอียงขวาก้มเงยเนี่ยิ่นเอื้นหลงอันนี้บางทีรู้บางทีบ่รู้เอื้นหลงเดินจงกรมเดินไปเดินมาก็เอิ้นหลงบมแม่หลงเอาขอบไปวางไว้ที่นั้นเอาขอบไปวางอันนั้นมันหลงนอกตัวเขาหลงนี่คือหลงตัวเขาหลงชีวิตจิตใจเฮานี่หรือมันเนี่ยพกคิดึนจักเพื่อมันพลิกมันเคลื่อนมันไหวทั้งในใจรู้ซื้อรู้เหมือนสัสตว์วิทัาศาสรรู้วางเมื่อกี้นี่สัตว์เดทยาศาสตร์มันแล่นเป็น เห็นตัวนื้ห้องแล้วมันแล่นไปรถดหนึ่งมันรู้แต้มันบูรว่มมันจิแล่นไปอย่างมันบริคิดเขานี่ก็คือกันเมื่อมันคิดไปเขาบูรูเขาเคลื่อนเขาไหวเขาบูรูเขามากินข้าวตปอาบน้ําเขาห้องน้ำห้องซวนเขารู้แก่เขาหักบนเลยดูเพราะอยังสอนให้เขากําหนดรู้ให้รู้จริงๆนี่นะหลวงพ่อกล้ายืนยันรับรองคําพูดและวิธีอันนี้เพราะหลวงพ่อทำมาเล้วยมันรู้ หลวงพ่อเคยทอยางอื่นมาแล้วทํามาตั้งแต่อายุสิบอิตกุศปปีหลวงพ่อทำพุทโธสัมมาอละหังนับหนึ่งสองสามหองยุบอาณาป,ปานาสติหลวงพ่อทำได้ใจกลมสงบสงบแต่สงบแต่แท้ววธีสงบแบบไม่รู้นี่หลวงพ่อคิดสอนให้วกเกินสามเดือนบกเกินสามสิบวันทํานนะหลวงพ่อว่าหลวงพ่อทำได้นั่งสงบเงียบเป็นโบยอยาง กาเข้าใจได่ปัญญาแต่ัมเหากวมีปัญญามันมาคิดเขามันเลยบุรุษมันคิดมันก็เลยพาให้เป็นผมคิดนั่นคิดไปอันนั้นเป็นควคิดเอาซื้อเรี่งการคาดคิดดนเดาเอาเองนังซื้อกลมามสู้บอกว่าเนี่ยยาเสื้อถืออัไโดยเขาเล่าลือกันมายาเสื้อถือโดยเขาพูดตามกันมาย่าเสื้อถือโดยเหตุเขาทําตามกันมาย่าเสื้อถือโดยว่ามันมีอยู่ในตำรา ย่าเสื้อถือที่บุกคนวานน่าเสื้อถือสิบข้อ,ขอคนสมบอกบอกให้เสื้อทั้งหมดหลวงพอ่อจะบกเสื้อไปทั้งหมดเสื้อที่บนไหนเสื้อที่บนมันรูที่นี่ศรัทธามันเกิดขึ้นกว่ามันรู้ี่ศรัทธาที่แรกนั่นก็ต้องตั้งใจบกพูดโบกคุยนี่ศรัทธาที่แรกเรื่องให้ทานรักษาศิลนี่หลวงพ่อมีศรัทธาศรัทธานําบ้านนําเมืองเพอื่นพ่อแม่ปู่ยา่าตายายบอกว่าศรัทธา โตศรัทธาหลวงพ่อจริงๆเนี่ยหลวงพ่อมาเสือกมั่งที mm. เคลื่อนไหวรู้สึกตัวนี่หลวงพ่อเกิดศรัทธานี่กลยังเป็นดูกระสางหลวงพอ่อ mm. มันเข้ากับหลักขอบริยทรอนวะให้มีสติกำหนดรู้ในอิริยาบถท,ทั้งสี่ยืนเดินนั่งนอนให้รู้เขาทำอะไรการนี้ต่อมาก็ให้รู้สึกการเคลื่อนไหวอิริยาบถย่อยผู้เยียดเคลื่อนไหวโดยวิธีใดก็ให้รู้เราก็ต้องพยายามทำตาม เมื่อทําตามนั้นได้มันเป็นยังมันก็รู้แท้ๆเพราะของจริงมันมีอย okay. uh. sí yes. ู่ในเฮานี้เด้อย่าไปปกปิดของจริงเอาไว้เปิดเผยของจริงออกมาเาะว่าเปิดเผยบโไม่นจีเอมือไปจับโไมินเปิดเผยอย่างไนเปิดเผยก็หมายถึงเฮาทําให้ตัวเฮาเปิดเผยออกมาอย่าให้ผมคิดพูดครอบงำเอาไว้อย่าไปสร้างที่ปรากฏกายมันขึ้นมามันต้องสู้อย่างต่างต้องก็ู้มาบนเรื่องนี้ เรื่องรูปน้ำเนี่ยหลวงพ่อโบกเกินห้ามือแล้วพู้นานให้ไปไหนติดมืออย่างหนาลูปถ้าตั้งใจทําในลูปจริงๆเรต้องถามใครอีกสักด้วยนีนะหลวงพอ่อหลวงพ่อรู้ธรรมะอย่างนี้หลวงพ่อบทถามใครันเลยเดี๋ยวจะท,ทาให้จิตใจเปี้ยนไปนี่ในเกนเดือนหนึ่งพู้ทาจริงทําจังหนึงเดือนนึงหรือสามเดือนนี่แหละลูปในเจนทาให้จิตใจเปลี่ยนแปลงสภาพหนึ่งเรียกว่าขั้นต้น จะทําให้มันถึงที่สุดของพุกนหลวงพ่อคิดว่าบกเกินสามปีถ้าเป็นคนจริงนะเปนคนบบจรสิบปีก็บรรูเป็นหลวงพ่อเคยท้าทายคนมาบบมากก็น้อยต้องรู้ถ้าหากยังั้นเป็นก็ต้องจําได้ปาเดียวรู้จักเราว่าว่าให้ฟังทุกมือด้ตอนเสาตอนเย็นเดี๋ยวนี้หลวงพ่อโกเขาได้มาว่าหลวงพ่อก็มีธุระหลวงพ่อคืว่าตอนทาวัดเ้าวัดเย็นบอด เรื่องหลวงพ่อบไปมาพอหลวงพ่อมีธุระนอนธุระหลวงพ่อต้องนอนพอหลวงพ่อจะมากราบมาไว้ในมูนันมันลำบากจว่าคือโอกาสเวลาไว้เมื่อตืนนิดหลวงพ่อก็ไปเมืองเลยไปเมืองแล้วไปจับมือนะที่ได้ลับขค้ืนมาตบบูรจามือนี้ถือว่าเวลาพอสมควรในการมาพูดนอนตื่นให้รู้จักยังนั่งก็ต้องตีสี่หรือตีสามตีสองนอนตื่นเดียวกับขอแล้ว เขาเป็นนักปฏิบัติพอนี้นอนตื่นขึ้นพยายามลุกโลดสร้างจังหวะขันมันนั่งแล้วมันอยากนอนลุกมานยางโลดงพอให้มันนิสัยด้วยวิธีการโอลแก้ปัญหาตัวเองบนนอนตื่นถ้านอนตื่นมันงับมันเคยตัวมันเป็นนิสัยมันเป็นสันดานเพราะคนมันมักนิสัยขี้เกียจอยู่แล้วสันดานขี้เกียจอยู่แล้วการนอนน้อยกินน้อยพูดน้อยนกินกระลด บมีสิ่กินตามใจมักอยากไปกินไปบนงานผิดผิดเพราะใัมันได้ใจของผมตัวมันได้ใจของกิเลสคนอื่นกิเลสอันนั้นกินมากนอนมากคุยมากคนอื่นกิเลสก็ยังสอนว่าให้กินน้อยนอนน้อยพูดน้อยให้รู้จักเวลารู้จักการรู้จักเวลาคนนี้โบมีสิว่ารู้จักสวยๆเนี่ยรู้จักให้รู้จักจริงๆรู้ธรรมะลงพอจริงๆๆว่า โบเคยที่ไปถามคนนั้นคนนี้เพราะหนุกพเขรู้จริงๆรู้จริงแล้วกันรู้แจ้งเนี่ยเอิญว่ารู้แจ้งรู้จริงรู้แจ้งรู้วิธีอันนี้บเมนรู้อื่นแต่รู้โตเฮาตัวเฮามันมีอันใดต้นเดยรู้จักมันมึดอันใดรู้จักความมึดนั่นก็หมายถึงบมีมันมันลุลวงไปทั้งหมดลุลวงไปเอิญว่าไปวิัสานเกิดขึ้นญาณนิพสสนาญาณสิบหก จะมีญาณหกญาณอันใดพันวาไปอันนั้นก็ทุกพันวาตรงญาณนี้ปันจาจริงๆนั้นหนึ่งลูกลูกหนาสองลูกคงจิตลูกคงจิตแล้วก็เลยเลิกละเรื่องโภชะโมหะโลภะนีไ่ได้และต่อไปจะเป็นญาณเกิดขึ้นกับเลิกละปลุยึดม,มั่นถือมั่นีม่ได้ต่อไปญาณเกิดขึ้นกัดรู้จักว่าสิทธิ์อยู่ใส่คืออันใดเป็นสิทธิ์ต่อไปก็รู้จัก,จกเรื่องสมถะสรรม ก็ไปก็รู้จักเรื่องทำบาตรทำกรรมนนรกสวรรค์หรือนิพพานจริงรู้จักเมื่อรู้จักเราตีกับพร้อมตัวกันลกมาเยอหลวงพ่อเคยพูดให้ฟังว่าขันห้าในรวมตัวเขาท้งหมดรูปกะรวมเวทนาก็รวมสัญญาก็รวมสังขารกะรวมวิญญากรรวมรวมตัวเขาอยู่กันหมดกับที่นี้เรียกว่าอาจารเกิดจับเกิดขึ้นที่นี้ถ้าอันนี้อย่างบบปรากกด้วยอย่างบุญรู้แต่รู้มัน คม,มสงบสันตรู้ว่าทาดีท,ทั้งส่วนของรู้แก้ดวยยงพญมังรู้ที่สุกงกุฏยตาเมื่อหลวงพ่อมาเป็นเ้อนซีและหลวงพ่อรู้ที่สิดใจติดใจก้อนซีรู้นั่นคือมันมันพร้อมตัวกับพรารู้จักเรื่อว่คคันห่ารวมตัวกันทั้งหมดรู้จักเะพุทธเจ้าตัดผมครั้งเดียวในอันนี้ผมไม่ได่ไปตัดผมอยู่ที่หัวคนในผมเนี่ยตัดผมครั้งเดียวก็หมายถึงสิ่งที่มันเป็นกฎของธรรมศาสตร์มันเข้าสู่สภาพ รูปนี่เข้าสู่สภาพขจิตใจเข้าสู่สภาพของมาอืออันนี้นะมันโบยาวมันโบสัน่นมันโบปรากฏขึ้นคนเอ,เอิ้นเขาปเป็นเจ้าตัดผมครั้งเดียวแต่เขาเข้าใจว่าตัดผมทแทนพุ้โบนี้มันรู้จักมันจืดมันถอนมันจะเป็นสิ่งที่น่าอัจจย์เป็นสิ่งที่เคารบนับถือเป็นสิ่งที่โบโบ,บเคยมีมาก่อนเรื่องมูนิไ่าวาขาดคิดโบได้เรื่องทำมา มันต้องปฏิบัติให้มันเป็นเมื่อมันบ่เป็นเนี่ยอยากจะเข้าใจว่าเจ้าของรูโบเมนมันรู้ซึ่อๆรู้ซึ้อๆก็เป็นการคิดเอาที่คิดว่ามันเป็นอย่างนั้นมันต้องคิดอย่างนั้นมันถูกกันนะถูกแบบของพระเจ้าเขาอยากไปตาหนีพระเจ้าแต่เขารู้วิธีใดเจาวิธีนั้นมาสอนหลวงพ่อพูดนี่เพื่อพูดเพื่อกุมจริงใจให้เราทุกคนเอาไปใส่ได้ใส่ได้จริงๆในชีวิตนี้แหละโบเมนสีว่า ตายแล้วจึงจะเอาบูมันคือถ้ำเนี่ยมันมืดมานานแล้วเขาต้องหาวิธีเอาไม่คิดไฟเทียนไขอยู่ในมือเขานี่มีแล้วอุปกรณ์ไม่คิดไฟเทียนไขคือยังคือรู้สึกตัวนั่นเลยรู้สึกตัวน่ะเป็นไม่คิดไฟ mm. เทียนไขเขาคือมันคิดเขาลู้เอาพยายามจุดสองอย่างนี่จุดแล้วก็สว่างขึ้นมาก็ย่างมีจากถ้ำัขบวกเขาไปอยู่ในถ้ำทั้งที่เขาไปอยู่ในถ้ำกับบบบูให้มันมืดต่อไป ต้องรู้สึกตัวทันทีนี่เป็นวการปฏิบัติธรรมาถ้าหากว่าเขาบออกจากทรมแล้วก็อย่อนมืดมิดอยู่นานแต่นานตายแต่ก็จะอยู่ทั้งตืนถ้าเขาออกจากทรรมนแล้วก็มืดมืดข่มมืดมืดขมมืดแล้วจะเป็นอยังไรจเป็นอย่างก็เป็นเน่ะเขาจะไปส่งใสให้เนังเนื่องจากมันโบมืดแล้วก็ใสได้แล้วก็มีอยู่ทุกคนผู้หญิงก็คือกันผู้ชายก็คือกันพระทรงองค์เนรก็คือกัน คนสราใดกันทั้งมัดเป็นมัดทุกคนหลวงพ่อรับรองจริงเพราะว่าหลวงพอรู้อย่างจริงโบ่แมนวาเทียวถือศาสนานั้นถือศาสนานี้บแมนคำว่าถือศาสนา,าก็หมายถึงตัวเขาในโลก,กเดียวถ้ามีคนแล้วก็ต้องมีศาสนา,ศาถ้าบม่มีคนเมือ่อใดก็บม่มีศาสนาเมื่อนั้นจริงไหมใช่ไคนนี่มันต้องเกิดอยู่ตลอดเวลามันต้องมีอย่างซี่บอกว่ายุคใดสมัยใดมันเป็นอย่างซีมีดีมีซั่วคนนะ ลักษณะสติปัญญาจะบ่เหมือนกันบางคนนั้นมีปัญญามากบางคนมีปัญญาน้อยหลวงพ่อว่าเมื่อก่อนน่ะบางคนนะดีก็เาขาก็นมีบางคนเขาดีก็เขาก็มีมันดีคนละแบบกันบางคนมีกําลังบางคนก็มีกําลังบางคนมีปัญญาคือมูทันเรียนหนังสือได้ปริญญามานี่แล้วส่วนปริญญาหลวงพอ่อโบได้หลวงพ่อเียนหนังสือโวเป็นอ่านหนังสือโวเป็น แต่เมื่อปฏิบัติธรรมะเนี่ยหลวงพ่ออ่านเจนเจตุตตลาก็ตัวทมเดี๋ยวนี้ก็มาพยายามเขียนตัวไทยกับมู่พยายามพูดพูดภาษากลางจริว่าบกคอยขัดคอยแนงออกคิดท,ทุกคูแต่เรื่องวิธีปฏิบัติธรรมะกรรมฐานเนี่ยหลวงพ่อแถวคันท้าหางหลวงพ่อแพ้กับเจ็บเสมอตัวจริงๆให้แพ้มู่จนหมดน,น,นั้นโบมีหลวงพ่อคิดว่าบบ,บมีเลยเพราะหลวงพอมองเห็นสภาพคำพูดออกมาโลดใครจะพูดยังไงหลวงพ่อสามารถที่จะฟังรู้ พูดจริงพูดบมจริงหลวงพ่อรูเมื่อทีพูดลึกซึ้งขนาดใดหลวงพ่อรู้จับบนใดมาพูดหลวงพ่อรู้เพราะหลวงพ่อรู้อย่างนั้นจริงๆนี้นะเรื่องเห็นสีแสงพีเทวดานะกสวรรค์โอ้ยบอกพูดกับเป็นพูดกับพูดพหลวงพ่อทำมาแล้วเรื่องจะไ้เห็นจริงแก่สิ่งที่เห็นนั่นเห็นจริงแก่สิ่งที่เห็นนั้นบทเรเสน,นของจริงมันจีในของจริงอย่างไดมันลอกเขาอ่ะหลวงพ่อเคยว่าให้ฟังจิตนี่ ออกกลับได้ไวดุตมีลานไขในตนเราท่านควรบังคับคนให้จิตหมุนมาในทางข้างดีเพราะปล่อยให้จิตหมุนไปในทางข้างกีทำที่มีเขาจะมีจากนายหายสูนทำที่มีคือยังทำที่มีกับคนรู้สึกคนนี้วันนี้มันหายสูนไปจากเขาทำผิดไปแล้ว คมระยำสมบูรณ์ในตันนี้คมระยำสมบูรณ์คือว่าจิตมันคิดเขาบ่อนี้อะทำแบันี้อาทำมัำนปเป็นุนุรู้ป็ดตัวเองเข้าครอบงำเข้าครอบงำที่จิตมันกระปีนปอ,อกหลอ,อกเขามันลอกตัวเขาบบนี้เขาออก็ไปเห็นได้แบบนี้ไปเห็นได้เห็นจริงได้บบนี้เป้ของเห็นเห็นนั่นบนนี้ของจริงมันช่จริงังนได้มันลอกเขาหลวงพ่อย่างเดินจมโคมเย็่เห็นเลขตไปอยู่ฝ่าเบอร์รเลอร์พอฝามือ อยากให้มันเห็นตื้อเหมือนโบเห็นแล้วของมันบมีของจริงเนี่ยจิตใจมันหลอกหลวงพ่อยังขึ้นว่าจะไปซื้อเลขคนนี้นเป็นเรื่องของโบจริงเนี่ยมันหลอกได้คนผู้ใดหามาวาให้หลวงพ่อฟังโอ้คนนั้นเนังยโบเห็นของมคิดของคอรู้เรื่อเรื่องนิมิตคำว่านิมิตที่หลวงพ่อว่าเนี่ยหมายถึงสิ่งที่สัญญาเรารู้นีนะ่ิมิตเขาจับท่านจับเนี่เยเลงไปว่าจีไปจับอันนั้นอะนร้นั่นอันนี้นจักโลกคือเอาพลิกมือขึ้นน่ะรู้สึกตัวนั่นเป็นนิมิต มันพิบตามันรู้สึกเดียวเนี่นิมิตนิมิตเป็นเครื่องหมายหมายจะได้หมายให้เรามีสติรู้สึกจับยูกกับสิ่งเหล่านั้นมันคิดมาก็เห็นก็รู้เนี่เป็นเนิมิตคือว่านิมิตนี่มันเป็นเครื่องหมายมันเป็นสัญญาอันนึงให้เขาจะ่านิมิตไปว่าเครื่องสัญญาเครื่องป้องกันตัวแม่ว่านิมิตไปเห็นอันนอคนอันนั้นบรเห็นใจตัวเองใจมันลอกเขาจิตใจมันนึกมันคิดเนี่ยมันลอกเขาถ้ามันลอกเขาได้ก็แสดงว่าเขานี้ โบลูเขาโบรูทันบลูทันเหตุการณ์ซึ่งเหล่านันา้นมันก็ลอกเขาวิธีปฏิบติให้เข้าใจคันว่าหลวงพ่อเคยพูดให้ฟังหลวงพ่อเอามือเกี่ยวผมผมเาวาอนออกมาหลวงพ่อเห็นหลักผมตัดคมครั้งเดียวมันจะเป็นอยู่คุณเมื่อถอดออกมาแล้วที่เอาลงหูเขามันบกเขาเมื่อกับนอ็อตนี่เขาหมายเสียออกมาแล้วเอาเล็กสบ,บายหุกมันหุกเกี่ยวน,อน็อตหุกแหวนน็อตเข้ากันแล้วก็เข้าอยู่แต่มันบกูกตุเข้ากันนั่นเอง เครื่องดึงรูดเหมือนบนูมีแล้วมันนี่ตำราเขามายกไว้ในอนัญตนาสิบสองตัวตาหูจมูกเล่นกายใจภายนอกภายในตาวอัญตนะภายในหกภายนอกหกเขาเป็นอนัญตนาสิบสองตัวเห็นแล้วก็อยากจะไปรู้ว่าเห็นว่าดีชั่วหูฟังอยากจะไปรู้ว่าหูฟังม้วนเพาะเมาเส,สื่อมมันยังเจียวมันยังบน,นได้ทำลาย พอดมูลเขานี่ยกมูลเข้าไปในแน่นเข้าไปกับบ่มีมูลกลับจักเถื่อมันก็เลยยิงมูลก็ยิงแน่นที่บันนี้บันนี้เขามามูลกลับมูลกลับก็มันก็ขายตัวออกขายตัวออกวิ์แล้มก็อยู่กันห่ดได้อันนี้แสดงว่าบ่ต้องพูดถึงอัญชนะติดต่อที่หลวงพ่อปุณพูดถึงลงจิตใจทีเดียวนี่แหละแม้มันจิพูดไปเสียก็มารวมอยู่ที่ใจตาเห็นก็ไปรวมที่ใจหูฟังเสียงก็ไปรวมที่ใจดังเฮานี้เดี๋ยวมันจะมู มันรู้จักว่ามันเหมน็นมันหอมมันก็ไปรวมเ่ใจโตจมูกโตตาโตหูเขาเนี้ยมันบ่รูร้ต้ใจพุ่นมันรู้มันเป็นทางออกของอจิตใจเพราะยังเปียบไปมีจุมจ่มโพลจุ่มนึ่งมีหกหูมีเฮียอยู่ในหูตัวหนึ่งในหกหูนั่นแล้วจะฮห้ยังไงจึงจะจับเฮียนนั้นได้ครูบาอาจารย์เคยเล่าให้ฟังเลยเนขะาก็ต้องอุดมันห้าหูนั่นนะหรือจะขุดไป ตามไปอุดห้าหูแลวมันออกหูเดียวอะยนี้พอดีมันออกมาออกคอนนี่เอาอย่างไปจอบอยู่ไปพกอยูันพอดีมันออกมาค้อนตีหัวรถอะไนี่อันนี้ก็ควมเดียวกันอย่างที่หลวงพ่อวานี่เนี่ยโบต้องไปตามมันหกหูเขาไปตามหกหูกับนานได้เถอะบางทีอาจาบุทึกก็ได้มันี่ขุดหูบูมีโตก็ได้มันเป็นอังนี้ที่นามาเล่าให้ฟังมันรวมอยู่บนเดียบพิจิวัลท่านใดก็รวมอยู่บนเดียบเยอะ พระใจไปดกทั้งแปดมืนสี่พันพระดำมขันกบรลวอยู่นี่มั้มอย่างที่มีคนถามอย่างที่สมาธิสมาธิเนี่ยเราบรูหลวงพอบรูแต่ผมสมาธิคือคนตั้งใจนั่นเองตั้งใจมั่นทําการทํางานพูดคิดสมาธิรันไม,ม่สมาธิจะเป็นนั่งอยู่ให้มันเป็นตัวแข็งนั้นหลวงพ่อทำมาแล้วเรื่องสมาธิตัวแข็งจริงหลวงพ่อกล้าได้ยืนยันรับรองตอนได้ไปแล้ว ของจริงมันต้องกล้าไดในคันถ้ากล้าบว่ได้ก็แสดงว่าบอกท่านบุรที่มาเล่าให้ฟังตอนเต่าเมื่อนี้กับเห็นวางสมควรแล้วท้ายที่สุดนี้อาะมาหรือผมพร้อมด้วยพระสงฆ์และญาติโยมมานั่งฟังธรรมะอยู่ในสถานที่นี้อาะมาขออ้างอิงเอาคุณขอ,องพระพุทธเจ้าและพระธรรมคำสอนขององค์สด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า,าและคุณของพระอานาสาวกพระสัมมาสมาาัมพุทธเจ้ามาเตือนจิตสกิจใจของขมเรา ให้พวกเราได้ตั้งอ,อกตั้งใจพอคิดปฏิบัติให้รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงที่มันมีอยู่ในเฮาเนี่ยทุกคนบนยกเวนถ้าหา้านยังบุเป็นเดียวนี้น่ะจวนจะหมดลมหายใจแน่นอนที่สุดหลวงพ่อกล้าได้อย่างไรทุกคนต้องเป็นไม่เป็นไม่ได้ขอให้ทุกคนทุกคนจงได้พบได้เห็นเอาในปัจจุบันนี้หรือว่ากำลังเคลื่อนตัวขึ้นไปนี้ให้ได้พบได้เห็นเอาในชีวิตนี้จงทุกท่านทุกคนเธอ